ขออนุญาตให้ข้อมูลเรื่องการบวกยานิดนึง การบวกยาเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันจะได้แมลงหลากหลายขึ้น แต่มันจะมียาบวกกันที่เสริมฤทธิ์ คือหมายความว่าเอาสองกลุ่มเนี้ยมาบวกกันแล้วเสริมฤทธิ์ทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น กลุ่มที่บวกกันแล้วดีนะครับคือกลุ่ม 1 บวกกลุ่ม 2 กลุ่ม 1 1A 1B เนี่ยได้หมดเลยไตอะโซฟอร์ดพิริบิฟอร์ดเมทิลเอามาบวกกับกลุ่ม 2 คือฟิโพรนิลเนี่ยดี อีกตัวหนึ่งคือ1บวก3ที่บวกกันแบบฮิตๆเลยก็คลอไพไซเปอร์สมัยก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นโปรฟิโนฟอร์ดบวกไซเปอร์อันเนี้ยพวกเนี้ยเขาเรียก1บวก3ก็จะเสริมฤทธิ์กันเวลามาบวกกันนะครับกำจัดแมลงได้ดีขึ้น แล้วก็1บวก4 1บวก6 2บวก3 2บวก4 2บวก6 3บวก4 3บวก6แล้วก็4บวก6ถ้าจะบวกเองใช้กลุ่มประมาณนี้ กลุ่มก็คือดูที่ตัวเลขที่สลากได้เลยนะครับ จะมีตัวเลขบอกเลขกลุ่ม แต่ถ้าไม่อยากบวกเอง